สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องมาจินมีนิทานเรื่องความฝันของพัดลมมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวความฝันของพัดลมตัวเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่มหาศาล เขาฝันว่าเขาอยากจะส่งมอบความสุขสบายให้กับคนจำนวนหลายๆคน มากกว่าเป็นพัดลมตัวเล็กๆ ที่ให้ความเย็นกับคนแค่คนเดียว เขาจึงตัดสินใจออกจากบ้านออกเดินทางตามความฝันของตัวเอง พัดลมไปสมัครงานที่แรกกับเครื่องบิน เขาอาสาขอเป็นใบพัดเครื่องบินเพื่อนำคนจำนวนเยอะๆ เดินทางรอบโลก แต่แล้วพัดลมก็ถูกเครื่องบินปฏิเสธด้วยเหตุผลว่า ใบพัดของพัดลมทำจากพลาสติก ไม่น่าจะทนทานบนอากาศได้นานพอ พัดลมเสียใจ แต่ก็ยังคงเดินทางต่อไป เขามาสมัครงานกับโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า พัดลมขอเป็นใบพัดกังหันลมอันใหญ่จะได้ช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากๆ ให้คนหลายๆคนได้ใช้ประโยชน์ แต่คำตอบของโรงงานผลิตไฟฟ้า ก็ยังคงทำให้พัดลมเสียใจอยู่ดี เพราะใบพัดของพัดลมยังยาวไม่พอ และเล็กเกินไป แต่พัดลมยังคงไม่ล้มเลิกความฝัน ด้วยการไปสมัครงานเป็นใบพัดเรือกับเรือหางยาวข้ามคลอง เขาอยากช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้คนที่เดินทางข้ามฟากไปมา แต่เรือก็ยังคงให้คำตอบปฏิเสธ เนื่องด้วยใบพัดของพัดลมบอบบางเกินไป คงจะทนต่อแรงดันน้ำไม่ไหวแน่ๆ พัดลมเดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับความผิดหวัง ความพยายามทั้ง3 ครั้ง สร้างความเสียใจให้พัดลมเป็นอย่างมาก ทำให้เขาไม่ยอมหมุนทำงานติดต่อกันหลายวัน จนเจ้าของคิดว่าพัดลมคงเสียแล้ว เลยนำพัดลมออกไปทิ้งไว้ที่กองขยะ ไม่นานนัก คุณลุงนักซ่อมพัดลมเดินผ่านมาเห็น จึงเก็บพัดลมมาซ่อมแซม และบริจาคให้บ้านเด็กกำพร้าได้ใช้งานต่อไป และที่บ้านเด็กกำพร้านี่เองทำให้พัดลมคิดได้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ แค่เป็นตัวของตัวเองทำหน้าที่เป็นพัดลมอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เขาก็สามารถให้ความเย็นสบาย สร้างความสุขให้กับเด็กๆได้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือหรือแบ่งปันบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่น ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เกินความสามารถ เช่นการแบ่งปันสิ่งของ ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้อภัย ให้ความรัก ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจหรือการเสียสละ บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่อาจจะมีประโยชน์หรือมีคุณค่าทางจิตใจต่อชีวิตคนคนหนึ่งได้ เพราะเขาอาจจะไม่เคยได้รับสิ่งนั้นมาก่อน สำคัญว่า ขอแค่เรามอบให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จริงใจไม่เสแสร้งครับ และอย่าลืมติดตามน้องมาจิตด้วยนะครับ มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ขอบคุณและสวัสดีครับ